กินร้านนี้แหละเอก พี่ขี้เกียจหาแล้วว่ะ
เห็นด้วยครับพี่
เอ้ย เอ้ย
อืมว่าแต่ กินอะไรกันดีครับ
พี่จะกินเส้นใหญ่เย็นตาโฟ เอกรู้ไหม พี่ ชอบกินเส้นใหญ่เย็นตาโฟมากเลยนะ
จริงเหรอครับ งั้นผมเอาด้วยครับ
ได้สิ น้องครับน้อง สั่งอาหารหน่อยครับ
ค่ะ รับอะไรดีคะ
หลังจากที่เราเลิกรากันไป ผมก็ได้เจอเธออีกครั้ง
นั่นพี่ดาวแฟนเก่าพี่ไม่ใช่เหรอครับ
ผมขอสั่งเส้น
เย็นตาโฟเส้นใหญ่ไหมคะ พอดีว่าเราจำได้ว่าพี่ชอบกิน
พี่ดาวจำได้ด้วยว่าพี่ชอบกินอะไร
เครื่องดื่มรับอะไรดีคะ ดาวจำได้ว่า พี่ชอบดื่มน้ำใบบัวบก จะรับสักแก้วไหม
ตอนนี้พี่ไม่ดื่มน้ำใบบัวบกแล้ว พี่อยากดื่มน้ำเก๊กฮวยมากกว่า
อ๋อ พอดีว่าที่ร้านไม่มีน้ำเก๊กฮวย เอางี้เดี๋ยวดาวให้พนักงานออกไปซื้อให้นะ
<laughs> ไม่เป็นไร งั้น พี่ดื่มน้ำเปล่าก็ได้
พี่นี่ ยังเหมือนเดิมเลยนะ
ผมนึกว่า พี่ดาวเลิกกับพี่แล้วเขาจะได้ดีกว่านี้ซะอีก สุดท้าย ก็มาเป็นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยว คนเรานี้ คิดผิดชีวิตเปลี่ยนจริง
โทรมาทีไรก็ขอเงินทุกที กว่าดาวจะหาเงินได้มันไม่ใช่ง่ายๆเลยนะ เงินหาง่าย พี่ก็พูดได้สิพี่ไม่ได้หาเงินเองนี่ โอ๊ย แขนฉัน ก็มือดาวไปโดนหม้อนะสิ ร้อนสิถามโง่ๆ
นั่นพี่ทำอะไรอ่ะ
เปล่า เราไปกันเถอะ
เย็นตาโฟได้แล้วค่ะ นั่น พี่ชาติจะรีบไปไหนเหรอคะ
อย่าว่างงนี้เลยนะดาว เมื่อกี้ ดาวโทรคุยกับใครเหรอ ทำไม ดาวถึงดูเครียดๆอ่ะ
อ๋อ ผัวของดาวโทรมาขอเงินน่ะ เขาก็ ขอดาวทุกวันแบบนี้แหละ ดาวไม่เป็นไรหรอก ดาวชินแล้ว
ดาว ถึงแม้ว่า เรื่องของเราสองคน จะไปไม่ถึงฝั่งฝัน แต่ว่า พี่ก็ยังเหมือนเดิมนะ ถ้าดาวมีอะไรอยากจะให้พี่ช่วย ดาวก็บอกพี่มาได้เลยนะ พี่พร้อม ที่จะช่วยดาวเสมอ
ค่ะ แต่ดาวว่า ดาวไม่รบกวนพี่ดีกว่า ดาวขอแก้ไขปัญหานี้เอง
พี่จะคอยเป็นกำลังใจให้ดาวนะ
ขอบคุณนะพี่ ขอบคุณที่เป็นห่วงดาว พี่ชาติ
ครับ
พี่ชาติสัญญากับดาวได้ไหม ว่าพี่จะรักดาวตลอดไป
พี่ขอสัญญานะ ว่าพี่จะรักดาวตลอดไป
และดาวก็ขอโทษ ที่ตอนนั้น ดาวทิ้งพี่ไป
ไม่เป็นไร เรื่องมันก็ผ่านมาตั้งนานแล้ว อย่าไปพูดถึงมันอีกเลยนะ พี่กลับก่อนนะ
ค่ะ
ไปกันเถอะเอก
แล้วเย็นตาโฟล่ะครับ
เถอะนะ ไป
นี่คุณพูดไม่ได้เหรอครับ ใครพอมีเงินสด1,000บ้าง
กูมี
อ่ะนี่ผมให้ ไม่เป็นไรหรอกรับไปเถอะ เงินต่อเลยดิ คิดเงินด้วยครับเจ๊
ทั้งหมด 1,800 บาท
นี่ครับ
นี่ทำไมพวกคุณจ่ายมาแค่800อ่ะยังขาดอีก1,000
ก็ค่าอาหารทั้งหมด 1,800 บาทไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ แต่คุณจ่ายมาให้ฉันแค่800 บาทเองนะ
ผมจ่ายให้คุณ800 บาท มันก็ถูกต้องแล้วนี่ เพราะว่าก่อนหน้าเนี่ยผมจ่ายให้คุณไปแล้ว 1,000 บาท
นี่มันหมายความว่าไง
นี่คุณ ความจำคุณสั้นหรือไงคะ
บอกให้เอามา
เฮ้ย ดูนั่นดิ
คุณไม่ต้องทนทำงานกับคนแบบนี้หรอก คุณไปทำงานกับผมเถอะ
นี่มันจะไม่หยามกันเกินไปหน่อยเหรอฮะ
กลับกันเถอะพวกเรา
ไหน ได้เจอกันสักทีนะเพื่อน
โอ๊ย
สองคนรู้จักกันด้วยเหรอ
อ๋อไม่รู้จักค่ะ
คนนี้ชื่อฝนนะ แฟนกูเอง
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ ชื่อชาตินะครับ
ค่ะ
คนนี้ชื่อออย แฟนกูเอง
ค่ะ
เรานั่งกันก่อนไหม จะได้สั่งอาหารเลย อ่ะ ทุกคน ร้านนี้เป็นร้านพี่สาวผมเองนะ เพิ่งเปิดเมื่อต้นปีนี้เอง เดี๋ยวผมจะสั่งเป็นชุด signature มาให้ทุกคนลองชิมดู ถ้าเกิดว่าจะให้มันเลือกเมนูทุกคนคงเลือกไม่ถูกอ่ะ เพราะว่าร้านเนี้ย อาหารอร่อยทุกอย่างเลย
อ๋อ ได้ค่ะ
โอเค
เอ พูดถึงร้านอาหารแล้วเนี่ย นึกถึงตอนที่ทำงานเก่านะคะ เนี่ยคุณจำได้ไหมว่ามีร้านประจำร้านหนึ่งอะที่เราไปทุกวันเลยนะ
ฉันว่าเธอจำผิดแล้วล่ะฝน คนที่เธอพูดถึงอยู่อ่ะ คงไม่ใช่ไนท์มั้ง เพราะว่าฉันเห็นเธอไปกินข้าวกับฟิกอยู่บ่อยๆอ่ะ
นี่ ฉันไม่ได้อยากไปกับฟิกซะหน่อย เขาต่างหากเล่าที่ตามฉันมา นี่เธอไม่รู้หรอ ว่าฟิกเขาอะอยากอยู่กับฉัน2 ต่อ 2แต่ว่ามีใครบางคนอยากเองอะ
นี่เธอหาว่าฉันเสือกเหรอ
อ๋อ แล้วอีกเรื่องหนึ่งนะ ฟิกเขาบอกกับฉันเลยนะ ว่าเขาอะไม่ได้คิดอะไรกับเธอเลย เขาคิดกับเธอแค่เพื่อนร่วมงานต่างหากเล่า แต่เธอเองนั่นแหละ ที่ยอมรับความจริงไม่ได้
แค่เพื่อนร่วมงานงั้นเหรอ ฉันว่าเธอเข้าใจผิดแล้วล่ะฝน ฉันกับฟิกนะ เราแอบคบกันตั้งแต่เธอยังไม่มาทำงานกับพวกเราด้วยซ้ำ เพราะว่าตอนนั้นอ่ะ มันเป็นช่วงศึกษาดูใจกันอยู่ ก็เลยไม่ได้บอกเรื่องนี้กับใครอ๋ออีกอย่างนะ เมื่อเดือนกันยาเขาก็เพิ่งไปพบพ่อแม่ฉันมาด้วย
โทษทีนะจ๊ะออย ฉันกับฟิกเนี่ยคบกันตั้งแต่เมษาแล้วจ้า เธอนั่นแหละเข้าใจผิดแล้ว
เดือนเมษาของเธออ่ะ มันปีไหนเหรอ ที่ฉันบอกเธอนะ มันก็เมื่อเดือนกันยาปี59นั่นแน่
ก็เป็นเพราะว่าช่วงนั้นน่ะ เธอเองต่างหากเล่าที่แอบรักฟิกฝ่ายเดียวอ่ะ
ฉันบอกเธอแล้วไง ว่าเรากำลังศึกษาดูใจกันอยู่ ไม่ใช่ว่าฉันรักเขาฝ่ายเดียวนี่ เออ
ผมว่าพวกคุณสองคน คงรู้จักกันดีเลยนะ
เออ นายคะคือเราสองคนเนี่ยแค่คุยเรื่องอดีตก็เท่านั้นเองค่ะคุณอย่าไปถือสาเลยนะนะ
ผมชักอยากจะรู้แล้วสิ ว่าผู้ชายที่พวกคุณสองคนพูดถึง หน้าตามันเป็นยังไง
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ ฉันกับฝนอะเราก็แค่พูดสนุกสนุกกันแค่นั้นเองเนาะฝนเนาะ
ใช่ใช่ค่ะเราสองคนเนี่ยชอบแบบคุยสนุกสนุกก็เท่านั้นเองค่ะคุณอย่าคิดมากเลยนะ
ชาติ กูว่ากูกับมึงไปตามหาผู้ชายที่ชื่อฟงชื่อฟิกอะไรนั่นดีกว่า กูชักอยากจะรู้ละ ว่าหน้าตามันจะเป็นยังไง
ไป กูก็อยากรู้เหมือนกันว่าหน้าตามันน่ะจะดีกว่ากูตรงไหน ข้าวอ่ะไม่กงไม่กินมาแล้ว
เธอนั่นแหละ
เพราะว่าเธอนั่นแหละ
เธอนั่นแหละเริ่มก่อนน่ะ
เธอนั่นแหละเธอจะ
ถ้าเธอไม่เริ่มก่อนแล้วฉันจะพูดต่อทำไมล่ะ
ตอบฉันทำไมล่ะก็เธอเริ่มไง
มึงเอามือถือของกูไปไว้ไหน
ฉันไม่ได้เอาไปจริงๆนะคะ
มึงเอามือถือของกูมาเดี๋ยวนี้นะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
นี่คุณเป็นเจ้าของที่นี่ใช่ไหม
ใช่ครับ ว่าแต่ลูกค้ามีเรื่องอะไรเข้าใจผิดกันหรือเปล่าครับ
ก็เมื่อกี้ ผมเดินดูเสื้อผ้าในร้านของคุณอยู่ พอดีผมมีธุระต้องออกไป ผมก็เลยวางมือถือของผมไว้ตรงเนี้ย พอผมกลับมา มือถือของผมก็หายไป ก็มีแต่พนักงานคนเนี้ย ยืนอยู่ตรงนี้ ถ้าไม่ใช่มันเอาไป แล้วจะเป็นใคร
ตอนนี้ผมอยากให้ลูกค้าใจเย็นๆก่อนนะครับ เพราะว่าทางร้านของผมอะ ติดกล้องวงจรปิดไว้ทุกจุด เอาเป็นว่า เดี๋ยวผมจะรีบเช็คให้กับลูกค้านะครับ
ดีเหมือนกัน จะได้มีหลักฐานมามัดตัวมัน
ครับ คุณลูกค้าดูนี่นะครับ นี่คือมือถือของคุณลูกค้าใช่ไหมครับ
ใช่
ส่วนคนที่เอามือถือของคุณลูกค้าไปอ่ะ ก็คือผู้ชายคนนี้ และผู้ชายคนนี้อ่ะเขาคือเพื่อนของคุณลูกค้าใช่ไหมครับ
ใช่
งั้นเอางี้ ตอนนี้ผมจะให้ลูกค้ายืมโทรศัพท์ของผม เพื่อโทรหาเพื่อนของคุณ
ฮัลโหล นี่มึงเอามือถือกูไปใช่ไหม ทำไมมึงไม่บอกกูวะ แค่นี้นะเว้ย ขอบคุณ
เดี๋ยวก่อนสิครับ
อะไรอีกอะ
ตอนนี้คุณก็ได้มือถือของคุณคืนแล้วนี่
เออ
คุณไม่คิดจะขอโทษพนักงานผมหน่อยเหรอ
อะไรนะ จะให้ผมขอโทษพนักงานกระจอกกระจอกแบบนี้เนี่ยนะ คราวหลังอ่ะผมจะไม่มาเหยียบร้านของคุณอีก คุณก็รู้ดีนี่ ว่าผมอ่ะเป็นลูกค้ารายใหญ่ของคุณ
คุณจะมาไม่มา มันก็เป็นเรื่องของคุณดิ แต่ที่คุณมาตบหน้าพนักงานของผมอ่ะ คุณก็ต้องขอโทษเธอ ไม่งั้นผมไม่ให้คุณไป แล้วอีกอย่าง พนักงานของผมเขาก็เป็นคนเหมือนกับคุณ ที่คุณทำแบบเนี้ย มันไม่ถูกต้อง ขอโทษเธอซะ ไม่งั้น เรื่องนี้ถึงตำรวจ
นี่คุณขู่ผมเหรอ
ผมไม่ได้ขู่ แต่ผมเอาจริง
อ๋อ หรือที่พูดแบบนี้ อยากได้เงินใช่ไหม อ่ะ เงิน
สิ่งที่ผมต้องการ คือคำขอโทษจากปากของคุณ ให้กับพนักงานของผม ไม่ใช่เงิน
คนอย่างกูอ่ะ ไม่ขอโทษใครง่ายๆหรอกเว้ย
ตกลงคุณจะไม่ขอโทษพนักงานของผมใช่ไหม ดี งั้นผมจะแจ้งตำรวจจับคุณในข้อหาทำร้ายร่างกายพนักงานของผม
เออขอโทษก็ได้ ขอโทษ
ไม่เป็นไรค่ะ
คนแบบนี้ก็มีอยู่ในสังคมเหรอวะ ฝน เป็นไงบ้าง เจ็บมากไหม
เจ็บนิดหน่อยค่ะ
ให้คุณเอาเงินเนี้ย ไปหาหมอนะ
ขอบคุณนะคะ
ผมจะบอกอะไรคุณให้นะ ชีวิตการทำงานมันก็แบบนี้แหละ อาจจะเจอลูกค้าที่ดีบ้างไม่ดีบ้าง ปะปนกันไป ยังไงอ่ะ ผมก็ขอให้คุณอดทน แล้วก็สู้ๆกับการทำงาน
ขอบคุณนะคะ
แล้วอีกหน่อยอ่ะ คุณก็จะประสบผลสำเร็จในชีวิต ผมเชื่ออย่างนั้น สู้ๆนะ